สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทสก่อนส่งวันนี้วันที่20 เดือน 8 ใช่ไหม ดูใหม่นะดู ใช่ วันนี้วันที่20 เดือน 8 นะครับ67ชุดนี้จะเป็นซับ12 180 คูณ 2 ชั้น V3 นะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ ใช้ power 77D นะครับขับซับนะครับโหลดที่ ก๊อปให้ที่ 4 โอห์มแล้วกัน ประมาณนั้นก๊อปโหลด 4 โอห์มนะสบายๆแรง power แรงกว่าดอกอย่างเงี้ยให้ครับผมแล้วก็ไม่กินแบตนะไม่กินกระแสด้วยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ตึมๆแรง สวิชชิ่งโม100 แอมป์นะครับแอมป์เต็มนะครับผมแอมป์หลอกเป็น400 แอมป์ peak นะประมาณนั้นครับผม แล้วก็ AB Vertex กลาง 8 นิ้ว 4 ดอก แหลม ทอร์นาโดกับแหลมธรรมดานะครับผมประมาณนั้นอันนี้ซิกซิกเลยอันนี้สาดไกลแต่อันนี้ซิกมาก ซิกซิกไกล แล้วก็จะมีพัดลมด้านใน ที่ใส่ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับก็คือให้ถอดฝาแล้วก็เอาแบตเตอรี่ยัดไปเข้าไปข้างในได้นะประมาณนั้นหรือว่าจะวางข้างนอกก็ได้นะครับผมตามชอบแล้วก็เดี๋ยวก๊อฟจะเขียนกำกับไว้นะแดงบวกดำลบนะครับผมก๊อฟเอาเมจิกเขียนไว้อยู่แล้วก็เดี๋ยวก๊อฟจะแปะกระดาษอีกรอบหนึ่ง แดงบวกดำลบอันนี้เป็นเบสไฟสี พูดถึงพระเอกของเรานะไฟสีจะมี2ระบบนะ สักครู่ อันนี้คู่ล่าง จะอยู่ด้านในนู่นนะแอบอยู่ด้านในเลย จะเป็นตามเพลง อย่างเงี้ย แต่ว่า มันจะว่องมันจะไวนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น เสียงรอบข้างเสียงจากพื้นเสียงจากอะไรเนี่ยมันเข้ามาไวประมาณนั้น เป็นแบบแฟลตดีกว่าแบบแฟลตก็ได้ หรือว่าสีเดียวสีเขียว น้ำเงินสักครู่นะน้ำเงิน แดง เปลี่ยนไปประมาณนั้นนะครับผม ไว้ขาว แล้วก็แฟลตทีนี้ก็ด้านบน ไม่มีฐาน แต่เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้ไฟนิ่ง ไฟนิ่ง อันนี้เล่นแบบ step ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวจะเอาฐานใส่ที่ตามหลังนะ นี่ test เลย พลังเบสหนักแน่นครับปกติไม่มีไฟตก เพราะโหลดเบสที่4โอห์มนะ4โอห์มนะครับย้ำว่า4โอห์มนะครับผมสบายเลยสบายทั้งแอมป์สบายทั้งดอกสบายทั้งไฟลากยาวๆได้เลยครับผมไม่ต้องกลัวแป๊กเลยทั้งสิ้น นี่เบส กระเบื้องสั่น ได้ยินไหม ปักปักปักเลย คร่าวๆนะครับผมประมาณเนาะแรงแน่นอนครับผมไฟไม่มีตกนิ่งเลยครับประมาณนั้น แล้วก็ แต่เท่าที่เคยเล่นมาตอนช่วงแรกๆก็คืออาจจะโหลด2ไม่2ก็1โอห์มใช่ไหมที่ว่าขนานกันอย่างเงี้ยไฟมันจะตกครับผมอันนั้นไฟต้องถึงแบบมากๆเลยไฟต้องถึงกว่าแอมแล้วแอมก็ต้องถึงดอกอีกประมาณนั้นครับผมอันนี้สบายแอมเลย เย็นเจี๊ยบอันนี้อุ่นนิดนึง อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่อันนี้เย็นเจี๊ยบ ประมาณนั้นครับ